สวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมอยู่ผม Boyboy-TH นะครับเกม Tom and Jerry Chase นะครับผม ห่างหายไปยาวนานจริงๆนะรอบนี้หายไปประมาณ2 อาทิตย์ไหมถ้าจะไม่ผิด มัน อากาศมันหนาวด้วยนะผมทำคลิปตอนกลางคืนนะไม่สบายบ้าง คนนู้นคนนี้ป่วยมั่งเกิดอุบัติเหตุมั่งอะไรบ้างนะครับผม <laughs> ดวงซวยสุดๆเลยนะปีนี้เนี่ยเดี๋ยวมาทำคลิปกันเลยครับผมซึ่งมันคลิปแบบว่าย้อนหลังนะเพราะว่าผมอัดไว้ล่วงหน้าแล้ว ต่อให้ไม่ได้ลงคลิปผมก็เล่นอ่านไว้ล่วงหน้านะจะได้มีคลิปลงนะครับผม ซึ่งเป็นคลิปที่ผมเล่นกับน้องๆในช่องนะ โอเคไปดูกันเลยครับผม เป็นไอ้นี่นะหนูเหมือนเดิม หนู เขาเรียกว่าอะไรนะหนูนักสืบ โอเคไป ดู gameplay กันครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลา โอเคมาครับเกมแรก เจอแมวธรรมดานะ TOM ธรรมดา ด่านปราสาท หิมะ ด่านแรกปราสาทหิมะด่านแรกโอเค ไป ทีมเรามีราชาเจอรี่นะ เป็น น้องต้นน้ำทีม เพื่อนเราเองที่มาเล่นด้วยนะครับผม แล้วก็อะไรอ่ะ ปีศาจทัฟฟี่ แล้วก็กระบี่นักกระบี่เจอรี่นะครับผมแล้วก็ผมเล่นเป็นนักสืบนะ โอเคมา เกมแรก โอ้คนนี้ เหรียญ11,000เลยนะเล่นมานาน
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ไปเริ่มเลยดีกว่า เราไปสำรวจที่ห้องอาหารนะ
The cat is on site.
มีก้อน EXP อุ้ยแมว ตกใจ แมวเก็บ EXP ตัดหน้าเราไปแล้ว แมวกินนมมามันวิ่งเร็วเลย นมมันช่วยให้วิ่งเร็วนะในเกมนี้ เราก็หาเก็บอะไรไปก่อน EXP น่าจะหมดแล้ว มีขวดยาเก็บขวดยาดีกว่าได้เพิ่มเลือดด้วยนะตอนกินยา เดินมาดูห้องราชานะหน่อย แมวอยู่ข้างบนชั้น2แล้วตอนนี้ โอเค <laughs> ต้นน้ำโดนตีไปแล้ว
Thanks.
ขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยไปเพิ่มเวลให้แมวนะเนี่ยเราจะได้เล่นยากขึ้นขอบคุณมากๆ
Cat.
<laughs> ไปเพิ่มเวลให้แมวนะครับผมขอบคุณมากๆเลย รู้สึกแมวตีได้ทีหนึ่งจะได้เวลหนึ่งตอนเริ่มเกม โอเค ชีสอยู่ชั้น2 3แล้วชั้น4นะผม ไปหายตัวไปเอาชีสอุ้ย โดนสตัน อุ้ยโดนสตันเลยนะ โอเคเพื่อนเอาลงมาให้แล้วนะ ถือว่าสบายสบายอุ้ย ใครโยนมาแมวโยนมาหรือเปล่า เราไป save นะ
Get the cheese!
เดินหนีออกมาดีกว่า มาพักชีสชั้น2แทนนะเพื่อนโดนไล่อยู่
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเคเสร็จเป็น1 ก้อน น่ะไอ้นก ไปเหยียบให้ราชาตื่นนะโดนสตันหมู่ NPC นี่บางทีมันก็กวนนะ อันนี้หายตัวเพิ่มความเร็วครับผม แต่ไม่ได้ผลกับบอทนะ <laughs> แมวบอทนี่หายตัวทีไรเดินมาตีได้ทุกที ไปเดินอ้อมต่อ กินน้ำยาเพิ่มเลือดอุ้ย เห็น <laughs> เมื่อกี้เห็นแมวตะปบมือข้ามกำแพง ไอ้บอทนี่มันร้าย อาจจะตีเราทะลุกำแพงเลยนะ โดดจู๊กัน มีระเบิด โอ้ยโดนกระจกโดนกระจก โอ้โห มันตีทีเดียวเราล้มเลย
A wedge of cheese has been pushed through.
เพื่อนช่วยด้วย ติดอยู่ข้างบน โอ้ยเราดันชีสไปได้3ก้อนเลยนะเหลือ2ก้อนข้างล่าง
A mouse has been caught.
เย้เพื่อนมาช่วยแล้ว
A mouse has been tied to a rocket.
ไปได้น้ำยาโล่มา
A mouse has been rescued.
โอ้เลย <laughs> แล้วชีสก็อยู่ซะสุดแมปเชียวนะ ต้องกระโดดขึ้นไม่เอา โอ้ โดนนี่ หิมะ บอลหิมะ
A wedge of cheese has been pushed through.
ค่อนข้างได้เวลเร็วนะรอบนี้ดันชีสได้4ก้อนแล้ว อ้าวเพื่อนโดนกับดักอ้าวแมวทำอะไรแมวทำอะไรแมวชักกระตุก แมว skill ไม่ไป โอ้ อันนี้ต้องจำใจโดนนะกับดัก เพราะเราต้องรันชีสอะไรอย่างงี้ โอเคเพื่อน ทำแมวสลบไปได้แล้ว รันชีสก้อนสุดท้าย โอเค
Web.
ประตูอยู่ชั้น 2
A mouse has been caught.
มาหยิบใส่กระจกอีกแล้ว หาของปลานะ อยากได้เป็นบอลหรือไม่อะไรก็ได้ เอาอันนี้มาก็ได้ damage ดีสุดนะ พวกไอ้แจกันปลา stun เนี่ย damage แรงสุดเลย ถ้าไม่ใช่บอลกับไอ้นี่นะช้อนส้อมมันนะ เอา <laughs> ไอ้นกนี่อีกแล้ว ไอ้นกนี่ทำราชาตื่นตลอดเลย หายตัวก่อนนะอันนี้หายตัวเราเต็มแล้วนะจะได้เพิ่มเลือดเรื่อยๆ เอาแก้วปลาก่อน ฟองให้ฟองมันหาย ถ้าเราฟองไม่หายแล้วเราไปยืนใกล้ๆมันในนี่นะจะระเบิดใส่เราได้ กดผิดกดผิดกดฮิวเพื่อน โอเค ตาแรกสบายๆนะ สบายๆเจอแมวบอทเพื่อนเล่นเป็นด้วยแหละ ไปเกมนึงเลยนะครับผม ไดมอนด์ 4ดาว กดไลค์ไป โอเคมาอีกเกมหนึ่งนะครับผม ตำหนักสวรรค์นะ ด่านนี้ด่าน <laughs> ที่ผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับผมนะ ด่านแบบว่ากระโดดยากมาก มีแต่ชั้นบนชั้นล่าง ชั้นกลาง มีลิฟต์มีอะไร <laughs> ลำบากมากนะครับด่านนี้ ทีมเราแมวเป็นไอ้นี่นะ คาวบอย TOM เพื่อนเป็นทัฟฟี่ แล้วก็คาวบอยเจอรี่นะแล้วก็ราชานะ ราชาเจอรี่ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้เป็นไอ้นี่นะ เลเวลตัวละครเป็นสมุดขั้นสีฟ้าแล้ว <laughs> กว่าจะเล่นถึงสมุดสีแดงน่าจะอีกนาน อะไรอะ เอาบอยเจอรี่หัวใจ หัวใจตรงไหน <laughs> ชื่อ skin ว่าหัวใจแต่ไม่มีหัวใจตรง skin เลย งงเหมือนกัน
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอเคมา เริ่มกันเลยดีกว่า
The cat is on
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เกมมีแอบกระตุกเล็กน้อยนะครับผม เก็บ EXP กัน โอ้ยแมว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  แมวมียืนมองหน้าด้วยนะอะไรตกใจเรา <laughs> กระโดดลงมาไม่เซอร์ไพรส์เลย โอเค ข้างล่างไม่มีอะไรนะ เพื่อนเก็บไปหมดแล้ว warp ไปอีกฝั่งหนึ่งเลยแล้วกัน เนี่ยมันมี warp สองฝั่งนะครับผม ด่านกว้างมาก ยาวมาก โอเค เพื่อนเก็บไปหมดแล้ว โอ้ เอาค้างค้างค้าง เอา เน็ต999 999 MS MS แปลว่าอะไร 999 เครือข่ายหาย เป็นอะไรเนี่ย อ้าว game เป็นไรเกม
Retreat!
อ้าวเพื่อนเริ่มเล่นแล้วอ้าวยังไม่มา999อยู่อ้าว เริ่มใหม่อ่ะ ตัดไปเริ่มใหม่เลยนะผมเข้าออกเข้าใหม่ ได้ยินเสียง ปล่อยบัวทิ้งแล้ว โดน damage เป็นไงบ้างเนี่ยตัวกว่าจะเข้า 91% ใครโดนตีวะเนี่ย โอ้โหเล่นกันมันเลยเล่นกันมันเลย เราไม่เห็นอะไรเลยนะเพื่อนเล่นกันมันเลยเนี่ย รู้สึกพลาดอะไรไปเยอะเลยเนี่ย อีก 2% 2% ตั้งนานแล้วใครไปติดกับดัก เราติดกับดักอีกแล้ว โอเค เข้าเกมมาอ้าว ยังเชื่อมต่ออยู่เลย ตามหาชีสและเค้ก
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อ้าว ยัง999อยู่อ้าว โอ้โอ้โอ้ อ้าวตายเข้ามาตายเลย นักสืบเจอรี่ไม่ได้เล่นอีกแล้ว
A wedge of cheese has been pushed through.
เป็นนักสืบแต่ว่ากลายเป็นเหยื่อตั้งแต่ต้นตอนเลยอะไรอย่างงี้
A mouse has been caught.
มีที่ไหนเนี่ยมีแต่นักสืบต้องคอยแก้ไขคดีอันนี้นักสืบ <laughs> โดนอะไรนะ
Help me!
กลายเป็นเหยื่อตั้งแต่ต้นตอนอะไรอย่างงี้แล้วใครจะมาช่วยไขคดีเนี่ย ไขชีส ตายตายตาย เกม ส่งนมให้เพื่อนหน่อย เป็นกำลังใจให้เพื่อน โอ้ ตัวละครใน คาวบอยเจอรี่นะเล่นเพลงแล้วทำให้สตัน ก็เลยผูกกับไอ้นี่ไม่ได้ ผูกกับจรวดไม่ได้ โดนเขาโดนบัวทิ้งปิด ยิง คาวบอย TOM นี่เป็นตัวที่ damage skill damage เยอะมากเลยนะ มีทั้งคาวไอ กระทิงทั้งยิงลูกหนังกระติกนะเป็น skill 2แต่ skill แรกเป็นแส้ ตัวค่อนข้างโกงค่อนข้างโกงส่งนมไป ให้นมเพื่อนมั่ง ให้เพื่อนแบก <laughs> เราอยู่บนสวรรค์เลยนะครับผมด่านก็สวรรค์เราก็ ตุยก่อนเพื่อนแล้ว รออยู่บนสวรรค์แล้ว
Caught.
คอยยืนมองอยู่
A mouse has been tied to a rocket.
อ้าวด่านชีสเสร็จแล้ว เร็วมากไม่ได้มองเลย
A mouse has been tied to a rocket.
ต้องทำลายกำแพง เพื่อนโดนมัดอยู่หนึ่งอยู่ข้างบนเพื่อนคาวบอยไปช่วยแล้ว
A mouse has been rescued.
ต้นน้ำก็ยิงประตูไป โดนตีหนึ่งที ไม่ล้มนะ หยิบน้ำแข็งมาปา ปาไปไหนวะนะ <laughs> ปาไปไหนต้นน้ำปาระเบิดใส่ตัวเองไปหนึ่งทีมีโล่ครับ เพื่อนมึนไปหนึ่งคนนะโดนมัดหนึ่งคนตัวเองช่วยได้อยู่หายตัวไปช่วยแจ๋วมาก damage เหลือครึ่งหนึ่งนะ ต้นน้ำ เลือกที่จะใช้น้ำยาแปลงร่างนะครับผม ใช้แลกแต้มนะ จะกลายเป็นอมตะชั่วคราวนะผมแล้วตีประตูได้ เดี๋ยวเป็นตัวเลือกที่ดีนะไอ้เพื่อนอีกคนนึงเลือก ถาดผลไม้ไปตีประตูรัวๆเป็นไงจะชนะไหมครับผมจะชนะไหม จะชนะไหม damage อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดอีกนิดอีกทุบอีกทีนึง ทุบโอ้โหเลยเศษเสี้ยว โอเค เอาประตูเข้าตู้โอ้โหชนะแล้วครับผม เกมนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยกลายเป็นด่านปิดตายนะครับผมโดนแบบว่าแมวปิดตายในด่าน999นะเน็ต999เครือข่ายไฮ <laughs> โอเคครับผมไม่ได้เล่นเลยได้281แต้ม โอเคมาต่อแล้วนะครับผม อีกเกมหนึ่งนะ <laughs> โอ้โหโชคดีนะผมเพื่อนแบกนะต่อให้ไม่มีนักสืบ ตัวละคร ตัวละครอื่นก็สามารถไขคดีได้นะผมในเนื้อเรื่องนะไม่ใช่ <laughs> โอเคมารอบนี้เจอ อะไรอ่ะ อันนี้ตัวแยกร่างนะจำชื่อไม่ค่อยได้ ท็อฟฟี่ไหมท็อปซี่ ยังไม่ดูตัวเพื่อนเลยเริ่มเร็วมาก เจอแมวแยกร่าง หนูเหมือนเดิมนะผมเป็นนักสืบนะนักสืบเจอรี่แล้วก็ ราชาเจอรี่ แล้วก็มีนี่ด้วย ละไอโจรสลัดเจอรี่แล้วก็ เออ ท็อฟฟี่ ท็อฟฟี่ท็อฟฟี่ แมวนี่แรงแดงมาเลยนะ เรายังเป็นแรงฟ้าอยู่สมุดฟ้า ตั้งใจเล่นต่อไป นี่แล้วก็ skin เอสนะครับผม สักวันต้องมีให้ได้นะโดยที่ไม่ต้องเติมในเกมที่ว่า <laughs> ใช้เงินเป็น
Welcome to Tom and Jerry Chase.
น้ำนะเกมนี้ เกมใส่เติมแต่เราจะเล่น ฟรี
Is on site.
8 คน โอเคเริ่มมาเก็บชีสไม่ใช่ชีสเค้ก ชีสเค้กก็ได้ชีสเค้ก ตรงนี้มีชีสหนึ่งก้อนโอ้ห้องนี้สวยนะเราสามารถเข้ามาเริ่มห้องนี้ได้ ก็มาเอาเค้กได้เลย เอาชีสได้เลย สลับกันไปสมานะอันนี้น้ำยาหายตัวเก็บมาก่อน ได้ชีส2ก้อนนะถือว่าแจ่มมาก ตรงนี้ไม่มีอะไรมีแต่หมา เพื่อนเดินไปตรงขวาแล้วไม่จำเป็นต้องไป เราเล่น safe ๆกันอยู่แถวนี้เลยแล้วกันเอาแมวอยู่ข้างบนบนแผนที่ที่ยังไม่ได้เปิดนะครับผมในตรงนี้ เราไม่จำเป็นต้องขึ้นไปนะถ้าแมวอยู่ เรามีชีส2ก้อนแล้ว แมวเขาน่าจะเก็บข้างบนนั่นแหละ
Thanks. Thanks.
ขอบคุณท่านหน่อยนะครับผม
Move out and grab the cheese.
ใครปาระเบิดเมื่อกี้ <laughs> ของกระจุยกระจายโอเคเริ่มมาห้องกัปตันนะครับผม ขึ้นไปเอาชีสก่อน มีถาดผลไม้อยู่ข้างบนด้วยนะ โอเค แมวไล่เพื่อนอยู่ ชั้นสอง ชั้นสองชั้นสาม ชีสก้อนนี้น่าเสร็จก่อนนะก่อนแมวจะขึ้นมาถึง
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเค แล้วก็ปาไปนึกว่าแมวจะขึ้นมาไม่สรุปมันลงไปต่อ น้ำแข็งฟรีนะปาไปก่อน
A mouse has been caught.
ชีส อยู่ชั้น3แล้วก็น่าจะอยู่ตรงเงาอีกก้อนหนึ่งนะ เพราะปกติมันแมปเอากระโดดลงมาเป็นโดนกับดัก แมปหนึ่งมันมีชีส3ก้อนนะ ถ้าไม่เปิดเจอจากกล่องก็จะมี3ก้อน โอเคให้เพื่อนแบกไปแล้วก็เดินไปเดินรอที่รูเลยนะ
A mouse has been caught.
แหมเพื่อนลีลาลีลาเอา ลีลาลีลาเอา เอาอุตส่าห์วางควันให้เอา รอจนควันหมดโอ้โหเพื่อนเดี๋ยวก็ report เขาให้ ควันรอตั้งเกือบนาทีครึ่งนาที มามัวเดินเล่นอยู่เลย โอเคแมวอยู่ตรง ฝั่งซ้ายนะเอ้ยฝั่ง
A wedge of cheese has been pushed through.
ขวา ขวาแมป
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
กระตุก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  อย่ากระตุกอย่ากระตุก โอเคเอาชีสรูอยู่ข้างล่างพอดี เพื่อนไปช่วยนะ เราก็ดันชีสฟรีได้
A mouse has been tied to a rocket.
เราเพื่อนไม่ช่วย ขึ้นไม่เป็นนะโอ้ตาย ช้างี้ช้าต้องไปเราต้องไปช่วยเพื่อนแล้วไปช่วยช้างี้เสียจรวดฟรี
A mouse has been rescued.
A mouse has been tied to a rocket.
โอ้ยโดนตี
A mouse has been rescued.
เพื่อนโดนจับอีกคนนึง กินเพิ่มเลือดกัน
A mouse has been rescued.
โอ้ยโดนต่อย เพื่อนหมายเลข2ขึ้นไปเอาชีสฟรีข้างบนแล้วนะ
A mouse has been caught.
เพื่อนโดนจับอีกหนึ่งรอบ เว้ย แมวเดินมาหาเราพอดีเราถือของมาพอดีปลาโดนจังหวะเป๊ะๆอุ้ย โอ้โหเพื่อนเอ้ยเกือบ ตาย
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
เพื่อน เดินจับอีกหนึ่งรอบ จะทันเวลาไหมเอ่ย16วิ
A mouse has been rescued.
โอเคช่วยทันอยู่ โอ้ยโดน <laughs> โดนเก้าอี้หนีบ เอาน้ำยามาก่อนนะครับผม
Retreat!
ไปโดนเก้าอี้หนีบแล้ว จะโดนแมวตีตายเลยเนี่ย โอเคขึ้นไปเอาชีสข้างบนอยู่ตรงใบไม้ด้วยใบไม้หยิบไม่ได้ต้องปล่อยให้ใบไม้เหี่ยวก่อน โอเค ช่วยกันดัน2คนจะได้เร็วๆ
A wedge
โอเคเสร็จไป1ก้อนโอ้โห แมวตีเรียงตัวเลย ตีแบบเรียงเลยโอ้กระตุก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 มากกระตุกมาก140ขนาด140ยังขนาดนี้เมื่อกี้999 999เอาสุดเลยนะเกม รอบนี้มันยังพอเข้าใจอะเพราะเจอแมวแยกร่างแยกร่างทีไรกระตุกทุกที แต่รอบสวรรค์เมื่อกี้มันเจอแมวธรรมดาไงมันกระตุกได้ยังไง
A mouse has been caught.
กระตุกจนหลุด แมวมันจะขึ้นไปเข้าท่อนะ มันไปเข้าท่อมันกระโดดลงมา แล้วก็เอาชีสลงไปข้างล่างเลย เดินช้าต้องหายตัววิ่งนะ จะได้เร็วหน่อยนึง ทางตันทางตัน เดินไม่มองแมป อันนี้เข้ารูทะลุตรงนี้ได้ โอเค ชีสอยู่สูงมาก กว่าจะมาถึง โอเค เพื่อนคอยป่วนอยู่นะ
There's a crack in the wall.
ประตูอยู่ <laughs> ตรงจรวดที่ จะบินพอดีด้วยโดนอย่างซวย ต้องไปหาของหาขวดยาก่อนนะ มีไหมไม่มีเอาถ้วยมาก็ได้ ถ้วยนี่ damage เบามากเลยนะ ยิ่งเป็นตัวละครเราที่ damage น้อยๆด้วยเนี่ยโห เรียกพวกกินยาเพิ่ม damage เท่าไหร่ ได้ปลา แรงๆนะ
A mouse has been tied to a rocket.
โอ้ย กระตุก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  กระตุกกระตุกกระตุก
A mouse has been caught.
อยู่ตรงที่คนเยอะกระตุกมาก โดนตีแล้วโดนใบ้ด้วย
A mouse has been tied to a rocket.
โอ้ยกระตุกกระตุก
Hold on, we're on our way.
จะเอาลูกบอลก็เอาไม่ได้โดนไอ้นี่ทับ ได้จานผลไม้ เพื่อนตายไปแล้วหนึ่งคน โอ้ยกระตุกกระตุก เล่นปกติก็ลำบากอยู่ยังกระตุกอีก เอาเข้าไปเอาเข้าไป ขยับออกไปขยับออกไปได้บอลแล้วดี เอาบอลมาไป อ้าว จะเอาบอลมาปากระเด็นไปไหนแล้วไม่รู้ บอลหายไปไหนแล้ว โอ้โหอุตส่าห์เอามาอย่างยากลำบาก <laughs> จะหายตัวไปหายตัวใกล้ตู้อีกโดนต่อย อุ้ย เพื่อนตีประตูแตก อ้าว ออกได้เพื่อนโดนจับโอเค <laughs> นึกว่าจะไม่รอดโอเครอดอยู่นะครับผม โอ้ยกว่าจะผ่านในแต่ละด่าน ไปกดไลค์ไป จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่น <laughs> นักสืบเจอรี่นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับโอ้โห ไอช็อตตอนที่แบบว่าเกิด เข้าเกมมาปุ๊บตายนี่เน็ตดับนี่แบบว่าโห เซ็งจริงๆนะอะไรไม่รู้999เลยนะครับผม เครือข่ายมันเป็นอะไรไม่รู้นะ แล้วส่วนใหญ่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นกันหลายคนด้วยนะครับผมนะ ก็ไม่เป็นไร ก็แบบว่าเป็น <laughs> กลายเป็นคอนเทนต์ไปนะอย่างน้อยก็ชนะนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจได้นะครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย แต่เกมต่อไปน่าจะเป็นเล่นแมวบ้างแล้วนะครับผมนะเล่นหนูมาเยอะแล้วไปเล่นแมวบ้างนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย